ท้าทายผีแม่หม้าย หลอนๆก่อนนอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับค่ำคืนนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับประสบการณ์ขนคิงลุก ผีแม่หม้ายเป็นที่รู้จักในหลายพื้นที่ของประเทศไทย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีความเชื่อว่าผีแม่หม้ายจะมาลักพาตัวผู้ชายไปในเวลากลางคืน และมีอยู่คืนหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสมชาย ที่ไม่เชื่อในเรื่องผีแม่หม้ายเขาได้ท้าทายความเชื่อนี้ด้วยการนอนคนเดียวในบ้านที่ชื่อว่ามีผีแม่หม้ายอาศัยอยู่ ในคืนนั้นเองสมชายได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆและเสียงกรีดร้องที่น่ากลัว เขาพยายามไม่สนใจและคิดว่าเป็นเพียงเสียงลม แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนเขาไม่สามารถทนได้ สมชายตัดสินใจ ลุกขึ้นและเดินไปที่หน้าต่างเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเขาเปิดหน้าต่างเขาเห็นเงาของหญิงสาวที่มีใบหน้าซีดเซียวและดวงตาที่ว่างเปล่า เธอจ้องมองมาที่สมชายและยิ้มอย่างน่ากลัว สมชายรู้สึกหนาวสั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ และเขาพยายามปิดหน้าต่างแต่เธอกลับยื่นมือเข้ามาและจับแขนของสมชาย สมชายพยายามดิ้นรนและตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยินเขารู้สึกว่าตัวเองถูกดึงออกไปจากหน้าต่างและทุกอย่างก็มืดลงเช้าวันรุ่งขึ้นมีชาวบ้านที่ออกหาของป่าแล้วมาเจอสมชายนอนอยู่กลางป่าเขาก็ได้พยายามปฐมพยาบาลเพื่อให้สมชายได้ฟื้นขึ้นมาและบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อสมชายฟื้นขึ้นมา สมชายก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้ชาวบ้านที่หาของป่าอย่างละเอียด เมื่อชาวบ้านได้รับรู้เรื่องของสมชายอย่างละเอียดแล้วชาวบ้านก็พาสมชายออกจากกระท่อมหลังนั้นทันที และได้พาตัวสมชายกลับบ้าน แต่ในเวลาต่อมาสมชายได้หายตัวออกจากบ้านซึ่งไม่มีใครรู้ว่าสมชายไปอยู่ที่ไหน พ่อแม่สมชายก็ได้ไปหาหมอผีในหมู่บ้าน หลังจากนั้นพ่อแม่สมชายก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดให้หมอผีฟัง เมื่อหมอผีรับรู้เรื่องแล้วหมอผีก็นั่งสมาธิสักครู่ใหญ่ๆ หมอผีก็บอกว่าสมชายโดนผีแม่หม้ายลักพาตัวไปอยู่ด้วย ซึ่งต้องทำพิธีเปิดทางเพื่อให้พบตัวสมชาย หลังจากนั้นหมอผีก็ได้ทำพิธี เช้าวันรุ่งขึ้นสมชายก็ได้เดินกลับมาอย่างปลอดภัย แต่สมชายมีอาการเหม่อลอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ต้องให้หมอผีทำพิธีรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายสมชาย เสร็จแล้วหมอผีก็แนะนำให้เอาปลัดขิกอันใหญ่แล้วทาหัวแดงๆตรงปลายหัวปลัดขิกไปวางไว้ที่หน้าบ้านของสมชาย เพื่อป้องกันผีแม่หม้ายมาลักพาตัวอีก เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนเต็มๆ สมชายก็ดีขึ้นเป็นปกติ และหลังจากนั้นสมชายก็จะไม่ท้าทายในสิ่งลี้ลับอีกต่อไป แต่เพื่อนของสมชายที่ชื่อว่านายจอยไม่เชื่อเรื่องผีแม่หม้าย เขาก็ได้ไปท้าพิสูจน์ด้วยการไปนอนคนเดียวเหมือนสมชาย ปรากฏว่าเขาได้โดนดีเหมือนสมชาย แต่ครั้งนี้ปรากฏว่า เพื่อนของสมชายนอนตายคากระท่อมหลังนั้น เมื่อมีชาวบ้านไปพบนายจอยนอนตายอยู่ในกระท่อม ชาวบ้านก็ได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านมาดูและนำศพออกจากพื้นที่ หลังจากนั้นทางผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านก็ได้ประชุมกันว่า จะรื้อกระท่อมหลังนั้นออกเพื่อไม่ให้ใครตกเป็นเหยื่อผีแม่หม้ายต่อไป และให้ชาวบ้านแก้เคล็ดโดยนำปลัดขิกอันใหญ่ทาสีแดงตรงหัวปลัดขิก เอาไปวางไว้หน้าบ้านที่มีชายหนุ่มอาศัยอยู่ เชื่อกันว่าปลัดขิกอันใหญ่ที่ทาสีแดงปลายหัวปลัดขิกสามารถป้องกันผีแม่หม้ายได้ เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าที่น่ากลัวและเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา แต่ก็ทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัวและไม่กล้าท้าทายความเชื่อเรื่องผีแม่หม้ายอีกต่อไป แล้วคุณล่ะมีความเชื่อเรื่องผีแม่หม้ายหรือไม่ช่วยกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปด้วย ทางประสบการณ์ขนคิงลุกจะขอบคุณเป็นอย่างสูง